GAMEMAX N แปดสิบ ครับ เคสตัวใหม่ที่เป็นกระจกชิ้นเดียวราคาใช้ได้เลยครับจาก iHAVECPU ครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมปอ iHAVECPU นะครับวันนี้ก็รีวิวเคสเนาะที่เป็นเคสอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมานะครับในโมเดลของตัวยี่ห้อของ GAMEMAX นะครับอันนี้ก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งละนะครับสำหรับ GAMEMAX ตัวนี้นะครับเคสตัวนี้มีชื่อเต็มว่า GAMEMAX N แปดสิบ เป็นเคสที่เป็น Mid Tower เป็นรุ่นของ Mid Tower Wrap Around Glass Gaming พี ซี Case นั่นเองครับมันจะเป็นกระจกแบบชิ้นเดียวที่ดีไซน์ออกมาให้เป็น curve เก้าสิบ องศาแบบมนอย่างเงี้ยเห็นปะตัวเนี้ยนะครับทำออกมาเนี่ยด้วยราคาเนี่ยค่อนข้างดีคือประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับที่น่าสนใจเนี่ยก็คือการออกแบบแยกส่วนที่ถอดออกได้นั่นเองนะครับโอเคไหมมันถอดออกได้หมดเลยนะครับมันแบ่งโซนกันดีนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแผงกระจกเนี่ยเป็น one piece นะครับก็คือชิ้นเดียวที่เป็นจุด curve ตรงนี้เห็นไหมก็คือจะเป็นแบบเขาเรียกว่าหุ้มแบบสมส่วนเห็นไหมหุ้มแบบทั้งหมดเลยดีกว่าเป็น one piece นั่นเองนะครับมุมมองเนี่ยเราจะได้แบบเป็นพาโนรามาภายในนะมันจะเป็นพาโนรามาอยู่ละนะครับมันจะเป็นพาโนรามาคือตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นแนวแบบเรียก vision นะสไตล์แบบมองออกหมดเลยนะครับแล้วก็ระบายความร้อนเนี่ยก็คือถ้าเต็มๆเนี่ยมันจะสามร้อยหกสิบองศาคือทั่วทิศใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศาด้วยพัดลมที่เขาแถมมาเนี่ย เอ อาร์ จี บี เนี่ยถึงหกตัวหกตัวเนี่ยก็คือว่ามันจะแถมตรงนี้สองตัวข้างสามตัวล่างแล้วก็เป็นหกตัวตรงนี้คือด้านบนเนี่ยสามารถติดเพิ่มได้แต่ว่าอันเนี้ยถ้าติดเพิ่มมันจะกลายเป็นสามร้อยหกสิบองศาคือทั่วทิศไงแต่ว่าอันนี้เขาจะติดให้สองร้อยเจ็ดสิบองศานั่นเองครับการดีไซน์ของตัวเคสตัวนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็นที่ฉีกทุกกรอบที่ออกมาปกติเคสมันจะเป็นเนื้อเดียวใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบดีไซน์แบบแยกกันช่วยให้การจัดการประสิทธิภาพการจัดวางนั้นง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็การออกแบบเนี้ยนะครับก็คือออกแบบให้สามารถยืดหยุ่นได้แล้วก็มอบความสวยงามให้รู้สึกว่าเคสตรงเนี้ยเฮ้ยมันแตกต่างนะเห็นไหมมันแตกต่างมันแยกออกมาแบบชัดเจนตรงนี้ก็น่าสนใจตรงนี้นะครับระบบระบายความร้อนก็คือว่ามันจะเป็นแบบห้องคู่หรือว่า dual chamber นะครับก็คือมันจะแบ่งโซนด้านบนก็คือหนึ่ง chamber ด้านล่างคือหนึ่ง chamber โอเคไหมมันจะไม่ชนกันทำให้มันสามารถที่จะดูดอากาศได้หมดสังเกตดูว่าด้านบนตรงนี้อีตัว power supply เนี่ยก็สามารถดูดจากด้านล่างได้เป่าด้านข้างได้อันนี้คือหนึ่งห้องด้านบนเนี่ยด้วยความที่มันมี space แยกออกมาอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะดูดอากาศออกมาได้ง่ายขึ้นหรือระบายออกมาได้ง่ายขึ้นก็คือสองชั้นว่ากันเถอะนะครับเห็นไหมข้างล่างก็จะมีส่วนหนึ่งด้านบนก็เป็นส่วนหนึ่งและพัดลมเนี่ยเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือว่า Power Modular ที่สามารถปรับรอบได้แบบ real time จำนวนหกตัวนะครับรองรับ airflow นะครับทั้งการดูดออกทั้งการดูดเข้าและการระบายออกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้อย่างดีขึ้นด้วยการที่เคสเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะมองเห็นภายในได้แบบเต็มรูปแบบเอาจริงแล้วแบบกระจกที่โค้งออกมาเนี่ยที่มันแบบว่าเป็น one piece ที่เป็นไร้รอยต่อที่เป็น L shape เนี่ยผมจะบอกว่ามันให้มุมมองที่แพงดูรวยดูโหดดูสวยถูกต้องป่ะเพราะว่าเราอาจจะเคยเห็นกระจกที่มันเป็นสองชิ้นแต่ว่าอันเนี้ยเป็นกระจกชิ้นเดียวเห็นไหม ที่เป็น L shape อย่างนี้เลย ฝาปิดเนี่ยเป็นแบบบานพับเพื่อให้ในส่วนของการจัดสายไฟเนี่ย cable management ได้อย่างเป็นประสิทธิภาพ มาพร้อมพื้นที่ในการจัดสายไฟแบบอิสระขนาด สามสิบสองมิลลิเมตรในรูปแบบระบบปิดอ่ะช่วยให้การจัดสายไฟเนี่ยเป็นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะครับในโซนของ power supply เนี่ยนะครับมีแผ่นกรองแม่เหล็กสำหรับแผงด้านบนนะและแผ่นกรองฝุ่นหลักก็คือพูดง่ายคือ พวกเนี้ยเขาจะให้แผ่นกรองที่เป็น magnetic หรือว่าแม่เหล็กเนี่ยสำหรับแผงด้านบนนะครับแล้วก็ตัวกรองฝุ่นหลักก็จะคือง่ายๆจุดที่ลมเข้าทุกจุดเนี่ยเขาจะมีแผงให้ด้วยนะครับซึ่งเคสตัวเนี้ยนะครับ support บี ที เอฟ ด้วยนะรองรับเมนบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ Micro ATX แล้วก็ ITX ด้วยนะครับแล้วก็รองรับชุดระบายความร้อนเนี่ยสูงสุดถึงถ้าเป็น ซี พี ยู นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรผมว่า sink ทุกตัวเนี่ยสามารถใส่ได้หมดระยะแม่งโหดมากนะครับการ์ดจอยาวสูงสุด สี่ร้อยสิบห้ามิลลิเมตรการ์ดจอทุกตัวในโลกนี้ก็ใส่ได้หมดแล้วนะครับแล้วก็รองรับ power supply ขนาด ATX ด้วยสูงสุดถึง สิบเจ็ด เซนก็อุ้ยใส่อยู่แล้ว แล้วก็ PCIe เนี่ยเจ็ดช่องนะครับรองรับการ์ดจอที่มีความหนาระดับ High End ทุกรุ่น Drive Bay ครับรองรับ Storage ครับขนาด สองจุดห้า นิ้วจำนวน สอง ตัว แล้ว Hard Disk Drive สามจุดห้า นิ้วเนี่ยจำนวน สอง ตัวนะครับช่องใส่ Hard Disk Drive หนึ่ง ช่องสามารถใส่ได้ สองจุดห้า นิ้วได้ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเป็น สามจุดห้า นิ้วที่เป็น Hard Disk Drive ใช่ป่ะคุณสามารถที่จะยัด สองจุดห้า นิ้วเข้าไปได้อีก หนึ่ง ตัว ในส่วนของการรองรับพัดลมระบายความร้อนเนี่ยด้านบนเนี่ยรองรับสูงสุดเนี่ยสามตัว สาม ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ม สาม ตัว หรือว่าจะเป็น สอง ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ ม ก็ได้ ด้านข้าง สอง ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ม และด้านหลังเนี่ยหนึ่งตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ม ในส่วนของชุดน้ำสามารถรับชุดน้ำสามตอนได้ด้านบน ด้านข้างรองรับได้ สอง ตอน ด้านหลังเนี่ยหนึ่งตอนนะครับสิ่งที่เขา include ให้อันนี้คือตัวที่ปติดกับกระจกใช่ป่ะ ตัวนี้ก็คือตัวสลักที่มันล็อกใช่ป่ะ โอเค กระจก L shape ด้านล่างเป็นพัดลม สาม ตัวชึดๆๆออกไป ปกติแล้วถ้าสมมติมันอยู่ติดกันใช่ป่ะ อากาศเวลามันไหลลงอ่ะมันต้องไหลไหลลงข้างล่างที่เป็นโซนเดียว แต่อันนี้คือมันไหลลงออกไปเลยนั้นมันจะแบ่งโซนกันเห็นไหมแบ่งโซนกัน ตรงนี้ใส่เมนบอร์ดยาวได้ PCIe เจ็ด ช่อง รองรับ vertical ได้ อันนี้เป็นช่องฝาหลังใช่ไหมอันนี้ระบบที่เขาจัดสายรองรับ บี ที เอฟ ด้วย ถ้าเรามีเมนบอร์ดใช่ป่ะแปด pin พวกชุดน้ำ ยี่สิบสี่ pin วี จี เอ พวกนี้ก็จะห้อยออกมาเขาก็ทำช่องออกมาเผื่อหมดละ อันนี้รองรับเมนบอร์ด ATX ได้หมดเลย อันนี้อย่างที่บายไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัวกระจกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ มันเป็น L shape อย่างนี้ใช่ป่ะ ไอตรงเนี้ยก็จะเป็น L shape อย่างนี้เหมือนกัน เห็นไหมชิ้นเดียวเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูชิ้นเดียวเหมือนกัน นี่ชิ้นเดียวเหมือนกัน อย่างนี้เหมือนกัน เห็นปะความเจ๋งของมันคือ ในส่วนที่มันเป็น cover ฝาหลังเนี่ย ก็จะเป็น L shape ที่เป็นชิ้นเดียว wrap around เหมือนกัน อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมก็จะเป็นอันนี้ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน พอเราถอดกรอบหมดแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็ยังเป็นเคสอยู่นะครับ เห็นไหมมันก็ยังเป็นเคสอยู่นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาใส่ใจ ตรงที่เขาว่าเขาให้เป็น dust filter ที่เป็น magnet มาให้นะครับ magnetic มาให้ที่เป็นแม่เหล็กกันนะ dust filter เราสามารถแกะออกมาล้างได้ แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับฝาพับ เวลาเราจะจัด cable management อะไรเงี้ยจากสายเราเราสามารถที่จะปิดเพื่อบังสายไฟได้เลย เห็นไหมอ่าอันนี้เจ๋งเห็นไหมพอเปิดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่อยากจะโชว์มันอยู่ดีถูกต้องปะอ่ายังไงเราต้องใส่เสื้อผ้ามันอยู่ดีดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกแบบมาให้มีฝาพับ นะโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคแหละถามว่าประทับใจตรงไหนในเคสนี้หนึ่งมันแปลกตาโดยที่มันแยกเป็น two zone ชัดเจนอะไรที่ไม่อยากโชว์ก็ไว้ข้างล่างนะ power supply กับ hard disk drive ใช่ไหมอะไรที่อยากโชว์ก็ไว้ตรงนี้สวยงามสองมันเป็น dual chamber มันแยกโซนกันเห็นไหมมันเหมือนเคสสองอันมาต่อกันเห็นปะแยกโซนกันมีเสา มีอะไรชัดเจนนะสามแยก separate แบบชัดเจนก็ทำให้ airflow มันดีขึ้นสี่การดีไซน์กระจกซึ่งยังไงวันพีผมนับนับเลยว่าร้อยคนเนี่ยไม่มีใครชอบกระจกสองชิ้นหรอกใครก็ชอบแบบงานเดียวชิ้นเดียวอยู่แล้วห้ามันสมมาตรกันตรงนี้ว่าแผ่นตรงนี้ก็จะเป็น L shape ปิดจากตรงนี้ไปตรงนี้ แผ่นตรงนี้ก็ปิดจากตรงนี้ไปตรงนี้แล้วก็ในราคานี้มันจะมีบานพับมาให้ด้วยเวลาคุณจัดสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามันสวยก็ควรปิดถ้ามันไม่สวยก็ยิ่งควรปิดถูกต้องปะก็มีปิดแก๊กไปแล้วก็คลุมด้วยกรอบอีกชั้นหนึ่งหกก็จะเป็นกรอบที่มันประกบกันแล้วก็แสดงความเป็นมินิมอลเจ็ดที่ชอบคือพัดลมไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มละเอาจริงแล้วเครื่องนี้ติดหม้อน้ำสามตอนชุดน้ำสามตอนเนี่ยตัวเดียวจบเลยนะพัดลมครบเลยนะแต่กลายเป็นพัดลมเก้าตัวก็จบเรียบร้อยในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับ GAMEMAX N แปดสิบ มีจำหน่ายที่ iHAVECPU รวมถึง อยากประกอบก็ประกอบได้หมดมันเป็นแยกโซนและเป็นมินิมอลชัดเจนผมมองว่า ใส่กับอะไรก็สวยไปหมดนะครับฝากด้วยครับสำหรับ GAMEMAX N แปดสิบ ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทจาก iHAVECPU ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ